ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกนะครับ ผมก็อยู่กับคุณประภัสสรพันธุจริยาครับ สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
มาถึงช่วงนี้นะครับก็แน่นอนเลยครับ เรื่องเคล็ดลับความงามสุขภาพต้องมีมาฝากกัน สัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรครับ
สัปดาห์นี้นะคะ เช่นเคยค่ะท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมทวิตเตอร์มาถามนะคะว่า day cream กับ night cream เนี่ยต่างกันยังไงทำไมถึงต้อง day ทำไมถึงต้อง night
อ้าว day cream ก็ต้องเป็นครีมบำรุงกลางวัน night cream ก็ต้องเป็นครีมบำรุงกลางคืน
ถูกต้อง
ต่างกันแน่นอนครับ
ต่างกันแน่นอน
แต่จริง ๆ แล้วสาระของมันเนี่ยการใช้มันคือยังไงกันแน่ครับ
จริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชม day cream กับ night cream เนี่ยท่านผู้ชมสามารถจะใช้ได้นะคะบางคนเนี่ยจะใช้ตามความเชื่อ ความเชื่อในสมัยก่อนเราก็เชื่อกันว่า คนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะก็จะใช้ night cream ทั้งกลางวันและกลางคืน
อ๋อ ก็คือเอา night มาใช้ทั้งกลางวันด้วย
และกลางคืนด้วยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าใช้แล้วน่าจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
อันอีกอันหนึ่งก็คือในทางตรงกันข้ามคนที่ผิวค่อนข้างมัน
ครับ
ก็บอกว่าการใช้ day cream เนี่ยในตอนกลางคืนเนี่ยพอตื่นเช้ามาจะรู้สึกดีขึ้น เพราะหน้ามันก็เหนอะหนะน้อยลง
อ๋อ มันมันมัน light กว่า
มันน้อยลง
มันเบากว่าเพราะว่า
มันเบากว่า
day cream เนี่ยจะแบบเหมือนกับว่าทาแล้วซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ night cream เนี่ยมันเหมือนกับทำมาเพื่อให้เราอยู่ในห้องแอร์เวลานอนเนาะ
ใช่
คือมันจะต้องเหนอะเหนอะนิดนึงอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาแต่มันก็อยู่กับตัวเราด้วยว่าเราผิวแห้งหรือผิวมัน
ค่ะ ให้มันรู้สึกเข้มข้น ใช่ เราก็จะเน้นในเรื่องของความเบาบาง
ความเบาบาง
ของเนื้อ ของเนื้อครีมในการที่ทาให้สบายผิวหน้า
ครับ เพื่อให้มันเข้ากับภูมิอากาศของบ้านเรา
ถูกต้องค่ะ
ครับ
นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ night cream ทาตอนกลางคืนใช่ไหมคะน้องโก้ ก็จะมีความเข้มข้นกว่า เหมาะกับปัจจัยที่เราภาวะตอนกลางคืนเราต้องนอน
อาบน้ำอุ่น นอนห้องแอร์
เรา เราต้องนอนตอนกลางคืน การนอนก็คือการพักผ่อน
ครับ
ผิวก็ได้พักผ่อนด้วย เมื่อผิวได้พักผ่อนเนี่ย เนื้อครีมก็จะมีความเข้มข้นกว่า
อื
ก็จะบำรุงความเข้มข้นของเนื้อครีมมันก็จะทำให้ซึมสู่ผิวได้อย่างช้าๆนะคะ
ม
ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ day cream กับ night cream เนี่ย day cream นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบเนี่ยเบาบางกว่า แต่นั่นไม่ได้แปลว่าใส่ส่วนประกอบสำคัญหรือสารน้อยกว่า
อือหือ
เขาจะไปลดในส่วนผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของน้ำมันให้ลดลง
พวก oil ต่างๆ
oil ต่างๆเพื่อให้ลดความเหนอะหนะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเราก็ค่อนข้างร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
การที่เดี๋ยวแดดเดี๋ยวห้องแอร์นะคะเหงื่อไหลไคลย้อยเนี่ยการใช้ครีมที่ค่อนข้างเหนอะหนะเราก็จะรู้สึกรำคาญ เพราะฉะนั้นก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความเบาบางก็เป็น day cream
อืม
night cream ก็มีความเข้มข้นถูกต้องไหมคะน้องโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเราได้พักผ่อนการดูดซึมของผลิตภัณฑ์เข้าสู่ผิวหน้าเราก็ใช้เวลาอย่างช้าๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับพฤติกรรมการบริโภค
และถ้าเกิดอยากไปปรึกษาพี่นกเนี่ยที่บูธเคาน์เตอร์ของโครีซีรั่มจะไปหาไปพบได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็พบกันได้เช่นเคยนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัล โคลี่ซีเครตค่ะ
และเบอร์โทรศัพท์ call center ของเราล่ะครับเผื่อมีใครสนใจติดต่อโทรมาได้เลย
ค่ะ ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ค่ะ
ครับหรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม หรือว่าจะเป็น Twitter ของผมก็ได้นะครับ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม ฝากทุกคำถามมาเลยเดี๋ยวจะมาถามพี่นกและพี่นกตอบหรือจะเป็นทางทีมงานของเรานะครับที่ Facebook ก็ได้
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม เอฟ บี นะครับก็จะมีพนักงานตอบเลยให้รายละเอียดต่างๆที่หน้าเพจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ
ค่ะ
โครีเพลส พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ดครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ โคลี่ซีเครต ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
พบกับรายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ